สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel นะคะ วันนี้คือแบบ คือแบบว่านะ คือตอนแรกแคทอะกะว่าจะเปิดไข่ซาเวจในไลฟ์ แล้วคราวนี้ก็คือลืมว่าถ้าเปิดหลังจากวันนี้คือมันก็จะไม่ได้เศษเอาไปแลกแล้ว ฉะนั้นแคทก็เลยมาอัดคลิปเปิดแทน โอเค หวังว่ามันจะดวงดีกว่าเนาะ ยังไงก็ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์อวยพร คือมันอาจจะช้าเกินไปแล้ว แต่ก็คอมเมนต์อวยพรกันได้นะคะ ระหว่างไลฟ์ เอ้ย ระหว่างอัดคลิปปะก็ กดหยุดแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์อวยพรกันแป๊บหนึ่งครับ อ่ะขอบคุณครับทุกคนที่อวยพรกันเยอะเหลือเกิน โอเค เราก็มาอยู่กันที่เมืองอ่าพอนเทล่านะคะ ซึ่งเมืองนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองของเอ่อ นักบุญป่ะ เออ เพราะฉะนั้นต้องดวงดีป่ะ เราปฏิบัติเลย เดี๋ยวเราจะเอา เออ เราลืมบอกไปว่าวันนี้จะมาเปิดขายห้าร้อยฟอง บอกตอนนี้ทันไหมคะ ทันแหละ โอเค เราจะกดแล้วนะ ทุกคนรอดูชื่อเรา ขึ้นเป็นของ ขึ้นเป็นตะกรุด ที่เราใส่ไว้ที่ เอฟ ห้า ครั้งที่แล้วเราเคยใส่ไว้ที่ เอฟ หนึ่ง แล้วแม่งดวงสวย ไม่รู้เกี่ยวไหม อ่ะ เราจะลองทีละ เอาแบบไหนดีวะ เอาเป็น เคเราจะมาเยินหน้าโบสถ์ค่ะ แล้วมันก็จะเห็นว่าเราเป็นคนดี แล้วมันก็จะของดีๆมาให้ครับ เอฟ ห้า ไป ฮัลโหลทุกคน คือตอนนี้เพิ่งมาตัดคลิปไง ก็เลยแบบกดหยุดไว้ แล้วคือเพิ่งไปเช็คราคาธนูมา คือมันราคาดีมาก ฉันควรจะกรี๊ดดีใจตอนนั้นไง แต่คือแบบ ไม่ได้เช็คอะเนาะ ขอกรี๊ดตอนนี้แล้วกัน อ้าว อุดหูได้นะ ขอบคุณแค่นี้แหละที่จะบอก เขาใช้กันปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไข่ฟองแรกก็ดวงดีแล้วเห็นไหม คือชื่อขึ้นอยู่แหละ แต่ว่าต่อเลย ไหนดูดิ เออ เออ โอ้โห โอ้แห้งสมชื่อของจริงๆเลย สงสัยดวงอาจจะหมดแล้วบริเวณนี้ Shadow ขายได้บ้างไหม ค่อยไปเช็คทีนะ เฮ้ย ได้บี เราต้องดุกดิกนิดหนึ่ง ดุกดิกนิดหนึ่ง เพื่อแบบดวงมันอยู่ตามขอบบ้านอะ เก็ตป่ะ ได้ไหมเนี่ย เออ นั่งดู นั่งดูของไปด้วยในตัว อืม แม่งไม่ได้ว่ะ เหมือนจังหวะที่กดมันไม่มีคนกดเหรอ เฮ้ย มันมีคนมาแย่งกดการันตีอะไอเวน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันปึ๊บปึ๊บปึ๊บแป๊บหนึ่งใช่ไหม ปล่อยเขากดไปแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยกดต่อ แล้วค่อยกดต่อ แล้วค่อยกดต่อ กดแบบรัวๆ เขาจะมาแทรกเราปะเนี่ย มาว่ะ มาว่ะ ได้อะไรไม่รู้ว่ะ มาว่ะ ขายได้ไหมไม่รู้ แต่ว่า ไม่ชื่อคนอื่นแล้วค่อยกดตามได้ไหมเนี่ย เอาไงดี ลองอีกสักห้าสิบอันแถวนี้ โอ้ย ตัวหนัก จดไว้ก่อนว่ามีอะไรบ้าง มีเกลือหกสิบห้าก้อน เกลืออีกยี่สิบเจ็ด เกลืออีก เออไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวนะ คือเมื่อกี้มันพลาด เมื่อกี้มันพลาดไปนิดนึง โอเคได้ชาโดว์มา แต่ชื่อไม่ขึ้นว่ะ เฮ้ย ไอเวนนี่มันแย่งกดแคท โอ้โห เมื่อกี้แคทกดอยู่ เอาแต่คนละไข่ โทษทีทุกคน ขอโทษค่ะ ขอโทษ ขอโทษค่ะ หนูขอโทษ หนู หนูแค่พูดไปตามอารมณ์ หนูไม่ได้ว่าใครนะคะ หนูผิดเอง แต่ชื่อหนูขึ้น มาวะ พื้นที่นี้ เดี๋ยวลองเดินไปตรงอื่นเซ เฮ้ย ตรงนี้เป็นออร่าดีว่ะ แต่ไม่โฆษณานะ เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ เปลี่ยนบี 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 ขึ้น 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 เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย ชื่อขึ้น เมื่อกี้ชื่อขึ้นเยอะ และ ชื่อขึ้น ขึ้นเยอะ แต่ไม่ ไม่ ไม่มีชื่อเราเลย บาบอ เฮ้ย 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 เดินวนรอบไปนี่ดิ พี่ครับ กดรัวไปปะวะ ไม่ได้วะ มันแบบ มันแบบ อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกด ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ตรงนี้ แม่ง ไม่ใช่ คิดว่าเขากำลังกดกันอยู่ปะวะ กดแบบรัวๆ ห้าร้อยฟองไง เอ้า มีคนมาแทรก คนมาแทรกกลางระหว่างเราและของ จะต้องรอกดแป๊บหนึ่งค่อยกด เอ้ย เห็นไหมกำลังจะได้การันตีแล้วไง คือตัวหนักก่อนไง โอ้ แค่นั้นแหละ ตัวหนักก่อน เฉย ไหนดูดิ ฉันว่าแอเรียตรงนี้มันดู ดวงยังไม่ค่อยดี ดวงยังไม่ค่อยดี ดวง จะเดินไปตามขอบ อือ วิช ไหนอยู่หลังโบสถ์ดิ คนดีๆมักจะมาทำบุญกับ ไม่ดิ แปลกๆ ชื่อไม่ขึ้นนะ ชื่อไม่ขึ้นนะ ชื่อไม่ขึ้น หรือว่าตรงนี้มันอยู่ห่างไกลคนเกินไป กลับเข้าไปดีกว่า เอ้า อีกแล้ว อะไรวะ มันไม่เป็นชื่อเราว่ะ คือเราไม่น่ากดหยุดแป๊บนึงเลยอะ หรือว่าเรารอแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกดดีกว่า คือมันไม่น่าจะต่อกันขนาดนั้นไหม คิดว่าไง คือเราก็ไม่แน่ใจว่ามันยังไง เออ ยังไงดี เฮ้ยว่ะ ยังนี่ ติงซิลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาชาโดมาว่ะเราต้องต่อเฮ้ยบ้าว่ะได้อันเดิมอีกแล้วอันเดิมอีกแล้ว อันนี้อีกแล้วแต่อันนี้ไม่รู้มันมีราคาไหมนะยังไม่ได้เช็คราคาของอะไรเลยค่ะก็เลยแบบว่า เอ๊ะ เฮ้ยมาว่ะการันตีใบแรกว่ะ เออได้ใบแรกได้ใบแรก โอ้ บวกแปดก็ยังดี เอาไปตีเสร็จแล้วก็ตีบวกต่อให้มันได้เก้านะบวกเก้าไม่ใช่เหลือบวกเจ็ด ไหนดูเซ เขาหยุดกดกันแล้วเหรอ ชาโดลิง ปาบปาบชาโดปาบ ปาบปาบ อย่าอย่าเพิ่งมาคุยกับฉันอย่าดูดวงของฉันไป ยังว่ะ โอ้จะผ่านไปสองร้อยแล้วนะ แล้วเราจะมีสิทธิ์ลุ้น จะมีสิทธิ์ลุ้นไอเทมที่ชื่อว่า อาราพินพีเนเกรตออกเสียงผิดออกเสียงถูกปะนี่แล้วมันจะมาถูกอันไหมเนี่ย เฮ้ยชื่อมันไม่ขึ้นว่ะหรือว่าคนเขาหยุดวะเดี๋ยวรอแป๊บ รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บแล้วจะเหลือเรากดคนเดียวเหรอ อืมอย่ามาแทรกระหว่างตอนได้ของดีๆนะ อย่านะ please เหลืออีก เฮ้ยไม่เป็นไรเขาเริ่มได้ของแต่ว่ายังมีคนอยู่กดอยู่เป็นสัญญาณที่ดี เอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าระหว่างที่เรากดนี้มันยังไง เนาะ ใช่ไหม เออ เราว่าเราไม่ได้ว่ะหรือเราว่าจะวิ่งเราวิ่งนิดนึงดีกว่าเผื่อเปลี่ยนดวงเปลี่ยนดวงเปลี่ยนที่ โอเคตรงนี้แหละ สอง สาม สี่ห้า หกเจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่ดีเลยว่ะ สองสามสี่ กดได้ก็คือชื่นชมตัวเองอะกดไม่ได้ก็โทษคนอื่นทำไมเราเป็นคนแบบนี้อะ เออค่ะขอโทษนะ ขอโทษอะไรวะ ห่วยบ้านนี้เยอะเกินว่ะเฮ้ยการันตีแปดแทรกขึ้นมาเมื่อกี้เลย แล้วมันอาจจะแบบน่าจะพักของดีแป๊บหนึ่งอะแล้วค่อยกดโอเคพักก่อนพักก่อน นิ่งๆนิ่งๆอย่าหายใจต่อต่อต่อ ได้ปะวะ ได้ไหมเนี่ยโอ้ยตายตายตาย เออ โอ้โห กดห้าพักเด้อ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า มาวะ มาวะ ไอเวนอีกแล้วเยอะจริงๆ พัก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  หนึ่งสองสามสี่ห้า มาเช่ยให้มุกนี่ได้อยู่ว่ะ ปึ๊บปึ๊บกดแล้วยืนพักแป๊บหนึ่งมันมันขึ้นชื่อนิดนึง พักพัก หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ได้แล้วว่ะ เปลี่ยนตามเสาเปลี่ยนตามเสา สามสี่ห้า เฮ้ยทำมันเล่นทำมันโอ้โหอันนี้หลายติดหลายรอบอะเนี่ย ยืนตามธงยืนตามธงทุกคน ทำมันเล่นแล้วก็พักแป๊บหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองสาม มีคนขัด มีคนขัดลากธงตรงดีว่ะกลับไปธงเมื่อกี้ดีกว่า <laughs> ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเป็นคนได้นั้นก่อนว่ะงั้นเราต้องพักแป๊บพักแป๊บให้มันกดผ่านไปหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ได้ว่ะห้าห้าไม่ได้เลยอะห้าได้แต่ไอเบอร์รี่บ้านเนี่ย เรากดเร็วไปป่ะ สองสามสี่ห้า แบบไม่คนใครก็ได้ช่วยมาแทรกไอเบอร์รี่นี่ทีเถอะ โอ้ตายตายเห็นปะได้อยู่ไอทฤษฎีพักแป๊บแล้วกดห้ามันก็ยังได้อยู่อะดู หรือมันก็ได้กันทุกคนว่ะทุกคนเหลือไม่ถึงร้อยแล้วอ่ะความหวังที่เราจะได้อย่างอื่นมันจะมีบ้างไหมคะ เรากลับมาที่ความหวังหมู่บ้าน ธงเด้ธงเด้ หมู่บ้านแม่งไม่ช่วยอะไรเราเลยว่ะมีแค่ตัวเองเท่านั้นแหละ โอเคชื่อขึ้นก็ยังดีแต่ใช่ว่ามันจะขายได้แต่ก็ดีกว่าไม่มีเลยนะเหลือเจ็ดสิบแปดฟองอ่ะเราจะไปเปิดที่ไหนดี เรากลับไปหน้าโบสถ์อีกรอบไหมเราจะค่อยๆเดินไปกดไป มันเงียบไปสักพักแล้วอาจจะใกล้ๆถึงของเทพ ใกล้ถึงเราแล้ว สี่ห้า บวกแปดนี่เยอะอยู่นะ หนึ่งสองสามโอ้ยเขาได้ต่อกันเลยว่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่เอาละ ไอเคสมันกดได้แค่ธงถ้าหน้าโบสถ์เราต้องกดเป็นแบบ หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสองหนึ่งเออไหนลองดิลองแป๊บ ขอลองก่อน หนึ่งสองหนึ่งสอง เดี๋ยวก่อนนะแล้วมันจะกดยังไงวะ เอ้ยก็ได้อยู่เป็นจังหวะ อันนี้คือมันจังหวะมั่วๆในใจเหมือนมันไม่ใช่อ่ะแป๊บไงวะเนี่ย ยืนตรงนี้ก็ได้อยู่นะยืนที่แบบเอาแมวบังหน้า เอ็น พี ซี อ่ะเออประมาณนี้แหละ ไป ไม่ได้แล้วว่ะมุกเดิม เฮ้ยเหลือยี่สิบเก้าฟองแล้วอ่ะยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ เก้า สิบแปดสิบเจ็ด สิบหกสิบห้า เจ๊ลึกๆขอเจ๊ลึกสิบสี่สิบสามสิบสองซ่อนตัวแบบ สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอ่อพระเจ้าแห่งกาชาหรือเทพเจ้าแห่งไข่แห่งความโหดเหี้ยมหรือแบบซาดิสก็ อ่ะได้โปรดได้โปรดเธอนะ ไอเวนหนักเกินแล้วมันเหลือหนึ่งใบด้วยนะกดดันชะมัด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หนึ่งสองสามให้หนูนะ เราบอกไม่เคลียร์ว่าจะให้อะไรไง โอเคทุกคนเราจะมาเช็คผลประกอบการกันนะคะหลังจากที่คัดมาซื้อที่สอง ก็ของเกลือก็จะประมาณนี้นะ ก็ของที่เราได้นะคะ ธนูนี่น่าจะดีสุดหรือเปล่านะ ที่ที่เราได้ แล้วก็เซตบิด ไอ้นี่มัฟมัฟสาม แหวนบิดมีชาโดรองเท้าบิด อันนี้มีราคาไหมนะมีหนึ่งอัน นอกนั้นเหมือนจะเหี่ยวไงก็ไม่รู้สิ ชาโด ทุกคนคิดว่ายังไงบ้างรู้สึกอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ได้สิ่งของมาทั้งหมด สามแถวกับอีกห้าชิ้น บี เอส บี เจ็ดอัน การันตี อาวุธสอง แล้วก็เกาะห้า ทุกคนคิดว่ามันเกลือมากไหมก็คอมเมนต์บอกกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะเจอกัน เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายถือว่ามาเช็คเรทให้ก่อนไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแทนกำลังใจน้อยๆให้แคทหน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รับชมไปและบายบายบ๊ายบาย